สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องปื้มชาแนลอีกแล้วนะครับว,วันนี้เมนยูจะไปเย็นกับอะไรวะฟูลแลนหรืมมอเปล่าที่ถ้าจะไม่ผิดนะฟูลแลนนะวันนี้แมนยูก็จะขอเก็บสารแต้มีครับขึ้นเพื่อขึ้นไปท็อปโฟร์ Yeah, thanks as always Derek. It's a pleasure to be here. Anticipating a really good game today. The atmosphere is great. Certainly buzzing from the spectators' point of view. we kick-off. Hopefully, we won't be disappointed. And this is the team Fulham have selected. ผู้เล่นก็ <c oughs> จะมาระบบ4 3 3ำหนือง <c oughs> <kalk> กับหนึ่งกับพวกที่เล่นปกตินะครับมันมน,นี่เมนยูจะเก็บอันดับรายเลียบร้อยขึ้นไปอันดับที่ที่4รายเรี่บเราก็ต้องมาติดตามครับอันนี้เมนยูก็เป็นเฮเบซันนะฮะตวัวครับ <c oughs> เมนูก็จะมีนะครับมนสั้นนะมีซึ้าคูริบรีนเซอเซตเลียลนแล้วก็บูนโนราเวิร์รดแล้วก็นี่นเจมจอมฟลิกแมนซิยานะแล,ะและวามมา้วกนะ็ 2, 5, <c oughs> มาคคนาดฟอร์นะ4-2คงัหนึ่งเพื่อไม่ใการเสียเวลาเราก็มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับแมนยูเยียนฟูแล นะมาเสียวมาครับลูกนี้นีจินได้ไหมเอาเบดลูกนี้อบดได้ไหมเาเบทบดขอรุ้นหน่อยเ,บอเอาเบทบดไปยังไม่ได้นะ เลี้ยงมอเกนมนี่สตาใช่ครับเลี้มือเกมและฟอร์ดและฟอร์ดวิ่งมาแลยครับตรงนี้โอ้ตอนที่ด,ดิ๊กตอนเดแรงลุ้นนะแมนยูเนี่ยตัวตัวยิงแมนยูแล้วช่วงนาทีสุดท้ายอนะ ฟรีขึ้นได้ไหมบโนุ่ยบายครับในนี้จีนในนี้จีนมาแล้วฟรีนายก็พลาดโอกาสแล้วมีสก้า คุริบารีได้ไหมครับเลซันจัดได้ไปครับ,บโูโนมาเซียลไปครับเลฟอร์ดเลฟอร์ดเลฟอร์ดโอ้วเลฟอร์ดก็เกือบได้ลุ้นหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วแต่ก็ยังทำไม่ได้ครับฟูแลมได้เปิดมา าเวิร์ดขึ้นได้ไหมจอจร์นฟิลิปน,น์ครับเล้ฟอร์ดจอร์นฟิลิป์บูโรูแฟนเดีย์เซนดี้ดีสก้สกาได้ไหม โอ้ยเดซานต์ยังเงียบอยู่นะอ๋อพลาดไม่ได้พลาดเฮ้ยโอ้ยไม่เงียวจะโดนจะโทษซาเชยไปโดนนะก็สาหร่ายไม่ได้แรงนะมันก็ปั๊มบอลน,นะฮะ เมนูก็ต้องลุ้นลูกนี้ครับอ้เมนูเซฟได้เฮลิสันละวิเยียมชูนิ้ว่ะยอดเยี่ยมมากโชยดีมาคล้ายๆอ้เมนูเซฟได้ครับเฮลิสันคูิเบอรีตองฝรกต้องฝึกกันน มูซันเซ็ดได้ครับมูโน่จะเข้าได้ไหมครับลูกนี้ไป <c oughs> ครับลูกนี้จอห์นฟิลลี่วิลเลียมได้ไหมวิลเลียมไม่ได้วิลเลียมในนี้เจมจอห์นฟิลลี่ i am howard. <coughs> hey, and favourable situation this for manchester united. i howard. and plenty of scope to be creative in that wide position. marcelo, teammates waiting inside the area. Of eagle play and hence a free kick. And deep into the penalty area, he succeeds in clearing it. Running with the ball confidently. Thunder's clear. Oh. And three minutes will be added on for stoppages? Can they trouble the opposition this time? And for the cross. บรีหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับแมนยูยังทำอะไรฟูลเล่มยังไม่ได้นะเพื่อหลังโค้ชจะมาแก้เกมยังไงเราก็ต้องมาติดตามดูครับ I have in the second half, then you pull them. matching each other stride for stride. Seal out thought by his opponent. It's with Sebi. Marcial Sebi. William looking for that fight. It's a weighted pass. ูเมนูก<า>็เกือบโดนเหมือนกันแล้วมีแล้วช่วงสองครับเมนูก็จะพอเปลี่ยนตัวเลยแล้วกันนะเอาเป็นเดเมเล่ลงแทนเดนนี่เจมส์ครับแลฟฟอร์ดได้ไหม ไพครับเดนมารื่อยเดนมารื่อยขอโชว์เพื่อนหน่ลูกจอ่ออุ้ยบอลฟาดโทษทีแล้าหมดขาหมดไพ่ไพ่มาซิยาขอปัน้นมาซิยาก,ก็ทำให้เพื่อนรุ่นเหมือนกันนะ ไปครับลูกนี้เดนเมเล่ทรงโอ้หนึงศูนย์ครับลูกนี้ใครครับทรงใครครับคูลิเบลี่เอ,เองครับคูลิเบลี่ทำยิงประตูให้แมนยูขึ้นนำฟุลแลนด์มายิงอัดเข้าไปเลยครับหนึ่งศูนย์ครับเมนูขึ้นนำ Uh, back underway in this game, Manchester United with the advantage. And in possession, Cananero. translating threats into goals. Not all that hard to do with crosses like that. Well, here's one to look forward to with us here on EA TV. In the Champions League, the Round of 16 first leg live. Oh, that's an interesting pass. Can they get in behind them? It's Manchester. เกือบโดนนะ, Manu. Manu If That is a moment he would love to have back. Lead. Well, I would have gone for power, but he went to place it in the corner. Not really good at all. Here's a change for Manchester United. เฮ้ย e รั e ดวงนี้จอห์นฟิลลี่เลยจ a ห์นฟิลลี่ลูกช่อขอเขาแ a n c แมนยูเดินถุงครับจอห์นฟิลลี่จอห์นฟิลลี่ดวงนี้แร t ฟอร์ดแรฟฟอ f ์เปั่นแรฟฟอร์ดเเกือบได้ประตูที่สองนะฮะเอาแมนยูป่นยังไม่เข้าเสาครับ Mono. Mono We're not gonna be speculating about hey the place place in place. In There has been considerable speculation. Archer has completed oh, his there. move to buy a Munich A reported fee of around 80 million pounds. Huge amount of money. Responsibility on a player's shoulders with that sort of price tag is huge, but he's a huge player, big personality. Real danger. And read with it. Excellent defending. change his hands the interception there he's protecting it effectively options Iska are there chance six a bit sloppy in possession my ha bono nimale high lafor lafor ได้ครับขออัด given the position แอนยูก็จะขอเปลี่ยนตัวเลยแล้วกันนะออกมาคันแร็ฟอร์ดออกครับเอาเป็นคิดวูดลงแล้วกันนะมีสันกินวูดจะมาแก้ไขสกอร์ให้เพิ่มได้หรือเปล่าครับเราก็ต้องมาติดตามดูครับมีสกาได้ไหมมโน่โวัลเลิกส์ เมสันกินวูดข,ขอ,ป,อปั่นนะฮะอ๋อสองศูนย์นะเพิ่งลงมาก็ทำประตูได้เลยนะในส,สันกินวูดนี่เชิญชมเขาเลยฮะที่เพิ่งลงมาแล้วก็สัดประตูให้แมนยูดได้ครับโอ้เมนสันกินวูดต,ต้องคนนี้แนละ้วดีนซ้ายลงมาก็ทำประตูให้แมนยูดได้ฮะช่วงนาทีที่83ครับ เนมเบล่นเนมเบล่ใครเนมเบล่นเนมเบล่ลได้ไหมขอปั่นไหมเนมเบล่นเนมเบล่ลลลก็เกลือมาได้ลูกที่สามเหมือนกันนะแมนยูตัวยังมีสมาธิปัดได้ครับ โูโน่เปิดไปครับจอนซีส่งขอจุดอันนะครับแมนูฮาวเวิร์ดได้ไหมฮาวเวิร์ดฮาวเวิร์ดยังไม่ได้ครับทนเวลาสามทีฟเมนูกับฟูลเล่ หมดเวลาการแข่งขันครับเมนยูชนะฟูลแลมด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะเมนยูขึ้นนำครับเมนยูเก็บสามแต้มกับโอซัฟฟอร์ดนะต่อไปเมนยูจะมาเจอใครเราต้องมาติดตามครับคนนี้ต้องโคลรเบอรี่นะยิงให้เมนยูขึ้นนำหนึ่งศูนย์ก่อนลูที่สองก็เมีสันกินวูดครับนาทีที่แปดสิบสามพอนจะไปก็ฝากกดไลค์กดซับสไครต์เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกันหน่อยนะเพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ